เรือแห่งเธเซอุส ถ้าเราค่อยๆ เปลี่ยนชิ้นส่วนของเรือทีละชิ้นจนหมด มันยังเป็นเรือลำเดิมอยู่ไหม แล้วถ้าเราใช้ของเก่ามันประกอบเป็นอีกลำหนึ่ง อันไหนคือตัวจริง พาราด็อกซ์ฆ่าปู่
ถ้าคุณย้อนเวลาไปฆ่าปู่ของตัวเองก่อนที่เขาจะมีลูก คุณจะไม่มีวันเกิด แต่ถ้าคุณไม่เกิด คุณจะย้อนเวลาไปฆ่าเขาได้ยังไง
พาราด็อกซ์คนโกหก
สมมุติว่ามีคนที่จะพูดโกหกเสมอ พูดว่า ประโยคนี้เป็นเท็จ ถ้ามันเป็นจริง แปลว่ามันก็ต้องเป็นเท็จ แล้วถ้ามันเป็นเท็จ แปลว่ามันก็ต้องเป็นจริง
ช่างตัดผมผู้ย้อนแย้ง
ในเมืองแห่งหนึ่งมีช่างตัดผมคนหนึ่ง ซึ่งเขาจะตัดผมให้เฉพาะผู้ชายที่ไม่ตัดผมด้วยตัวเองเท่านั้น แล้วคำถามคือ ช่างตัดผมคนนั้นจะตัดผมให้ตัวเองหรือไม่ ถ้าเขาตัดผมให้ตัวเอง เขาก็ไม่ควรตัด เพราะเขาตัดเฉพาะคนที่ไม่ตัดผมเอง แต่ถ้าเขาไม่ตัดผมให้ตัวเอง เขาก็ควรจะตัด เพราะเขาตัดให้ทุกคนที่ไม่ตัดผมเอง
ทางเลือกที่มากเกินไป
เรามีตัวเลือกมากมายในชีวิต แต่ยิ่งมีมากเท่าไหร่ เรากลับยิ่งลังเลและไม่มีความสุข อิสระที่มากเกินไปจะกลายเป็นกรงอีกแบบหนึ่ง
เราอยู่คนเดียวจริงหรือ
จักรวาลกว้างใหญ่เกินคำนวณ มีดาวนับไม่ถ้วนที่อาจมีสิ่งมีชีวิตได้ แต่ทำไมเรายังไม่เจอใครเลย
ต้นกำเนิดจากอนาคต
สมมุติว่าคุณได้เนื้อเพลงและทำนองเพลงหนึ่งมาจากอนาคต คุณใช้มันแต่งเพลงนั้นเอง และนำมาปล่อยในปัจจุบัน ซึ่งในอนาคตจะเป็นอดีต ใครกันแน่คือคนแต่งจริง ๆ
ความอดทนที่ทำลายตัวเอง
สังคมที่ยอมรับทุกสิ่ง แม้กระทั่งความไม่ยอมรับ จะอยู่รอดได้ยังไง โดยไม่ถูกความเกลียดชังกลืนกิน
วิ่งที่ไม่มีวันถึง
ก่อนจะถึงจุดหมาย คุณต้องไปครึ่งทางก่อนเสมอ ถ้าแบ่งครึ่งได้เรื่อยๆ คุณจะไม่มีวันถึงปลายทางเลยจริงไหม
เม็ดทรายสุดท้าย
ถ้าคุณเอาทรายออกจากกองทีละเม็ดเรื่อยๆ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเม็ดไหนกันแน่ที่ทำให้มันไม่ใช่กองทรายอีกต่อไป
แมวที่ทั้งเป็นและตาย
จินตนาการว่ามีกล่องปิดสนิทหนึ่งใบ ข้างในมีแมวหนึ่งตัวกับกลไกที่ ถ้ามีอะตอมรังสีสลายตัว มันจะปล่อยพิษฆ่าแมวทันที แต่ถ้าไม่สลาย แมวก็ยังมีชีวิตอยู่ ปัญหาคือก่อนที่เราจะเปิดกล่อง เราไม่รู้ว่าอะตอมสลายหรือยัง ในทางควอนตัมมันอยู่ในสถานะทั้งสลายและไม่สลายพร้อมกัน ดังนั้นแมวจึงอยู่ในสถานะทั้งเป็นและตายพร้อมกัน จนกว่าเราจะเปิดกล่องดู นี่คือ Schrodinger's Cat ที่ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเรียกว่าความจริงในระดับควอนตัม
กล่องแห่งความย้อนแย้ง
สมมติว่ามีกล่องใบหนึ่งที่ภายในรวมทุกกล่องที่ไม่รวมตัวเอง คำถามคือ กล่องนี้ควรรวมตัวเองด้วยหรือไม่ ถ้ามันรวมตัวเอง มันก็ไม่เข้าข่ายกล่องที่ไม่รวมตัวเอง แต่ถ้ามันไม่รวมตัวเอง มันก็ต้องถูกรวมตามกติกา นี่จึงกลายเป็นวงจรตรรกะที่ขัดแย้งในตัวเอง
ฝาแฝดต่างเวลา
สมมุติว่ามีฝาแฝดคู่หนึ่ง คนหนึ่งออกเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสง ส่วนอีกคนอยู่บนโลก เมื่อกลับมาคนที่เดินทางจะอายุน้อยกว่าคนที่อยู่บนโลก นี่คือผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ เมื่อเคลื่อนที่ใกล้ความเร็วแสง เวลาในมุมมองของผู้เดินทางจะช้าลงเมื่อเทียบกับคนที่อยู่นิ่ง สิ่งที่สำหรับคนหนึ่งคือไม่กี่ปี อาจเป็นหลายสิบปีสำหรับอีกคน
ก้อนหินของพระเจ้า
สมมุติว่ามีพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์สูงสุด สามารถสร้างก้อนหินที่ตัวเองยกไม่ไหวได้ไหม ถ้าทำได้ก็ไม่ใช่ผู้ทรงฤทธิ์เพราะไม่สามารถยกก้อนหินทุกก้อนบนโลกได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ใช่เช่นกัน เพราะไม่สามารถสร้างก้อนหินได้
นาฬิกาที่พังแต่ตรง
ถ้านาฬิกาเดินผิดไป1ชั่วโมงทุกวัน วันหนึ่งมันจะกลับมาตรง งั้นนาฬิกาที่พังสนิทซึ่งไม่เดินเลย จะตรงเวลาวันละ2ครั้ง
เพชรกับน้ำ
น้ำจำเป็นต่อชีวิตแต่ราคาถูก ส่วนเพชรไม่มีประโยชน์แต่แพง ทำไมสิ่งที่มีค่า ถึงไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ
การแขวนคอที่ไม่คาดคิด
สมมุติว่ามีนักโทษคนหนึ่งถูกศาลตัดสินว่า เขาจะถูกแขวนคอในสัปดาห์หน้าในวันใดวันหนึ่งระหว่างจันทร์ถึงศุกร์แต่จะเป็นวันที่เขาคาดไม่ถึง นักโทษคนนี้คิดอย่างตั้งใจว่า ถ้าเขายังไม่ถูกแขวนถึงวันพฤหัสแต่ว่ามันต้องเป็นวันศุกร์แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เขาก็จะรู้ล่วงหน้า ดังนั้นวันศุกร์เป็นไปไม่ได้ จากนั้นเขาก็ตัดวันพฤหัสออกด้วยเหตุผลเดียวกัน คิดไปคิดมาเขาสรุปว่า เขาจะไม่ถูกแขวนในวันไหนเลย
จมูกแห่งความจริง
ถ้าพินอคกิโอพูดว่า จมูกของฉันจะยาวขึ้นตอนนี้ มันจะยาวไหม ถ้ายาวก็แปลว่าโกหก แต่ถ้าไม่ยาวก็แปลว่าจริง วงจรไร้จุดจบ
ตัวตนในความทรงจำ
ความทรงจำสร้างตัวตน แต่ถ้าคุณลืมทุกอย่างที่เคยเป็นคุณ ยังเป็นคุณอยู่ไหม
ตัวฉันแห่งเธซีอุส ทุกเซลล์ในร่างกายค่อยๆ ถูกแทนที่ไปทีละนิด ทุกความทรงจำเปลี่ยนรูป ทุกความคิดพัฒนาไปเรื่อยๆ 7 ปีผ่านไป ไม่มีเซลล์ใดในร่างกายคุณเหมือนเดิมเลย แต่คุณยังจำอดีตตัวเองได้ รู้ว่าฉันคือฉัน แล้วคุณตอนนี้กับคุณเมื่อ 7 ปีที่แล้ว คือคนเดียวกันจริงๆหรอ ยิ่งรู้ยิ่งไม่รู้
ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่รู้ เพราะความรู้ขยายขอบเขตของสิ่งที่คุณไม่รู้ด้วย
ความจริงที่ไม่แน่นอน
ถ้าทุกสิ่งสามารถเป็นจริงได้ในบางมุมมอง งั้นความจริงแท้มีอยู่จริงไหม หรือมันแค่สิ่งที่คนส่วนใหญ่เห็นพ้องกัน
ศรัทธาที่ต้องสงสัย
ความศรัทธาคือการเชื่อโดยไม่ต้องการหลักฐาน แต่ถ้าเรามีหลักฐาน เราก็ไม่ต้องศรัทธาแล้ว ศรัทธาที่แท้จริงคืออะไร
คำสาปแห่งความเป็นอมตะ
ความเป็นอมตะอาจดูดี แต่เมื่อทุกคนรอบตัวตายไปหมด คุณจะยังอยากมีชีวิตต่อหรือไม่
ตัวจริงหรือตัวจำลอง
ถ้าเครื่อง teleport สแกนร่างคุณแล้วสร้างใหม่ที่อีกฝั่ง แต่ร่างเก่าถูกทำลาย คุณที่โผล่ออกมาคือตัวเดิม หรือเพียงก๊อปปี้ที่คิดว่าตัวเองคือคุณ
ดาบทะลุโล่
ถ้ามีโล่ที่กันได้ทุกอย่าง และดาบที่ฟันทะลุทุกสิ่ง เมื่อทั้งสองปะทะกันจะเกิดอะไรขึ้น
โลกในโลกจำลอง
ถ้าเราสร้างจักรวาลจำลองที่มีสิ่งมีชีวิตคิดได้ และพวกเขาสร้างจักรวาลจำลองอีกชั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ได้อยู่ในชั้นของการจำลองนั้น
การตายแบบควอนตัม
ถ้าในโลกควอนตัมทุกความเป็นไปได้เกิดขึ้นพร้อมกัน สมมติคุณยิงตัวเองในเครื่องทดลอง แต่คุณจะรู้สึกรอดเสมอ ในเส้นโลกที่คุณไม่ตาย นั่นหมายความว่าความตายไม่มีอยู่จริงสำหรับคุณ
ความลับในหลุมดำ
ถ้าทุกข้อมูลหายไปในหลุมดำแล้วมันระเหยไปหมด ข้อมูลที่เคยอยู่จะไปไหน เพราะกฎของฟิสิกส์บอกว่าข้อมูลไม่มีวันหายไป
เหตุการณ์ที่หนีไม่พ้น
ถ้าคุณย้อนเวลาไปเพื่อหยุดเหตุการณ์หนึ่ง แต่การกระทำนั้นกลับกลายเป็นสาเหตุของเหตุการณ์นั้นเอง เช่น คุณพยายามหยุดสงคราม แต่กลับเป็นต้นเหตุให้มันเกิดขึ้น
พาราด็อกซ์แห่งการอัปโหลดตัวตน
ถ้าคุณอัปโหลดจิตใจเข้าสู่คอมพิวเตอร์ แล้วร่างคุณตาย คนที่อยู่ในเครื่องนั่นคือคุณจริง ๆ หรือแค่สำเนาที่คิดว่าตัวเองคือคุณ